ครับผม
พ่อจับน้ำไว้แล้วพ่อเด้อจับน้ำด้วยพ่อจับน้ำด้วย
จับน้ำประเคนถวายครับสาธุ
จะตัดน้ำตา อย่าเดินตัดน้ำตาอย่างนั้น
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
ตรงนี้คือตลาด ตัวตลาดแล้วครับก็จะเดินยาวเลย เลยตลาดนี้ครับ เห็นป่ะครับ
เหลืออีกไกลไหม
เดี๋ยวตลาดนี้ไปก็คือโค้งขวาก็
ตรงราคาแดงใช่ไหม
เลยไปอีกนิดนึงพี่
เลยไปอีกเหรอ
นิดเดียวพี่มันเป็นตลาด
นิดเดียวเนี่ยประมาณเท่าไหร่2 คืบ
พี่เล่นไม่คืบผมไม่รู้หรอก
อ้าว
ต้องบอกเขาว่าให้เขาถ่ายระวัง
ก็ปล่อย บอกหลายรอบแล้วปล่อย
บอกแล้วใช่ไหม
บอก3 รอบแล้ว
เขา
เดี๋ยวจะโดน
ก็อย่าชนแล้วกัน
เดี๋ยวจะโดน
ตัวนั่งจะถวายไหมครับ แตะด้วยครับเอามือแตะด้วย
จับไว้นะครับจับประเคนถวายสาธุครับสาธุ
มะพร้าวจะถวายไหมครับ
วางได้เลยสาธุพวงมาลัยเอาไปบูชาต่อที่บ้านนะพวงมาลัยเนาะ น้ำนี่เอาไปได้เด้อเป็นสิริมงคลนะ
พอยกขึ้นรถเลยน้ำมะพร้าว
ไหว
เอาเป็นทลายมาเลยครับเอาเป็นทลายมาเลย ได้ไว้ยกขึ้นเลย
ให้พี่เอาคนเดียวเลยครับ ยกถวายเลยครับ ตอนแรกยก3 คนนะครับคิดว่าจะไป3 คน แต่ได้ไปคนเดียวครับ
แบกผู้เดียวเลยวะ
ผู้เดียว
พอแล้ว
ถอดหมวกครับถอดหมวกถอดหมวก
ไม่ทันนะครับผมไปข้างหน้า ปล่อย ไปเดินที่เดินบนเดิน
สวัสดีครับ ตลาดครับตลาด
ที่มีอาจารย์โกสุลโทรมา บอกว่า ไป ต่อเรื่องเอกสารนั่นแหละครับอยู่ที่ธาตุพนมแล้ว เลยเพิ่นจะขอไฟล์กับผมเพิ่มเติมนะครับอยู่ที่ธาตุพนมปั๊บอีกรอบหนึ่งครับให้โดยเฉพาะของรายละเอียดของโรงพยาบาลครับ ก็อยากให้เซ็ตก่อน28ครับเพิ่นบอกให้ เรียน หลวงตาไว้ครับ โทรมาตะกี้ครับ ช่วยครับพอเพิ่นได้ช่วยเฮ็ดเรื่องเอกสารเรื่องอะไร ผมเฮ็ดไฟ
เพิ่นเดินนำหลวงตาตลอดคนนั้น บอกกับเรา
พี่มีปากพี่บอกหลายรอบแล้วก็พอ
อ๋อบอกหลายรอบแล้วไง เออนำตลอดเลย
มาให้อาจารย์กุศลบอก โต บอกสองรอบสามรอบเอาว่าละ พี่เห็นเป็นคนบอก โอ้ย เบิ่งใช่
ปล่อยท้ายมาปล่อยท้ายมา
เอาไว้จะได้ไปแจกเล็กน้อยทั้งปู่เนี่ย
ขึ้นดอยไป
เออ ไปมีแต่เวลาเขามากราบ
ที่บ้านนั้นบ้านไหนที่ไผ่บ้านที่ดอยแบบ
บ้านไหน
คนที่มาซอยขาย
อ๋อทีมกู้ภัยหรือเปล่า
อืม
อ๋อ
สาธุค่ะ
สาธ
ดอกไม้ธูปเทียนคุณแม่นำไปบูชาที่บ้านได้เลยนะคะ
ุ สาธุครับน้ำก็แบ่งได้นะครับแบ่งไปเป็น
บูชาที่บ้านได้เลยค่ะ
ก็เจ้าหน้าที่เซเว่นนะครับ มาอีกรอบ
เอาใส่ละเซเว่นเรื่องไหนเนาะ
โอ้โหมันมาอีกรอบนึง
3 เซเว่น
อำเภอนี่นะ
ครับ
โอ้โห
3
มาอำเภอบ่มีกับบ่มี เฮ้ยดูนี่อำเภอ3เซเว่นอำเภอนี้นะ
เอาคนละยันก็มีคนซื้อมาแล้วแต่หู
ว่า
เออ
เนี่ยหมอว่า3เซเว่นพูดอ่ะพูดอ่ะ
พอเดี๋ยวมอง
เออ
พูดอ่ะ
เออ
คนละซื้อมาแต่หุ่นก็ได้ยันว่ามันบ่มี
เออใช่ ยังมี
บิ๊กซีอีกต่างหาก
เอ๊ะ
บิ๊กซีอีกต่างหาก
เอาใส่
พูดดิ บิ๊กซีน้อยดิ
ว่าอ๋อ
นี่มันวางตลาด
อ้าวง่ายแม่นแม่น
เนาะ
อำเภอป่ายแห่งคือสิใหญ่
แบ่งไปเป็นสิริมงคลได้นะคะ
เก็บไว้1 ขวดนะครับ
ไม่อย่าไปตัดหน้าเขา เดี๋ยวเร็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 ว
เก็บไว้1 ขวดนะครับวัตถุสิริมงคลนะครับ เอาไว้หนึ่งขวดนะครับไว้เป็นสิริมงคล
จับไว้ก่อนนะครับจับไว้ก่อนจับน้ำพี่จับน้ำจับน้ำก่อน
สาวรีซอสวยมาก
ฮะ
สาวรีซอ
คนไหน
สามสี่คนที่เดินผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยพี่ไม่ดู
ท่านยังไม่เคาะเรา
เขาใส่ชุดรีซอเลย
ผมไม่รู้จักว่าชุดไหน
ใช่
นี่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่เหรอ นี่ ใช่เหรอไม่รู้จักไม่รู้จัก
รีซอเขามาไกลยังไงไม่รู้เนี่ย
จับน้ำก่อนนะครับจับน้ำไปก่อน
กำลังแบบ
จับน้ำเลยครับ
จีนแล้ว
เหมือนจีนไทยใหญ่ไทยอะไรเหมือนคนจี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 นเลย คนละ คนละคนรีสอร์ท
สาธุครับ
สาธุน้ำแบ่งได้นะเป็นสิริมงคลนะแบ่งได้นะลูก
แต่น้ำครับจะถวายแต่นะครับ
เดี๋ยวเจน่าก็จะสวัสดีค่ะ
ที่ผมเห็นชุดนี่สวย
สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ อันนี้ที่เป็นสองเหรอพี่
สามเซเว่นครับ
สามเซเว่นนะ
นี่
ยกน้ำครับยกน้ำขึ้นยกน้ำขึ้น ยกน้ำ
ก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับญาติธรรมทุกท่านนะครับจับไว้นะครับเนาะจับประเคนของก่อนครับเอาวางลงครับไม่ต้องยกนะครับจะได้ถวายหมดเลยพนมมือไม่จับไว้เลยอย่างนี้ครับแบบนั้นแหละ สาธุนะครับคุณแม่ก็จับไว้เลยเด้อจับหมดเลยจับรวมกันเลยประเคนถวาย
น้ำอ้อยครับน้ำอ้อยโอ้ยโจ บ้านอยู่ก่อน พรุ่งนี้ท่านจะเดินทาง
น้ำตาลปึกครับ เอายกมาทั้งหมดเลยครับจะถวายหลวงปู่ทั้งหมดเลยครับ
ครับผม ทหารก็หยิบเลยเด้อถ้าเป็นผู้หญิงชเวนเพราะว่าหลวงตาท่านจับไม่ได้
เขาปลูกให้กัน น้ำจับน้ำไปด้วยจับน้ำไว้เอามือแตะน้ำไปด้วย นี่ท่านแต่งตัวแบบ บ้านท่าน
ผมนึกว่าเป็นไทยใหญ่แล้วก็แต่งตัวเป็นรีซอร์เลยมีชุดอย่างนี้ดูเลย
ใช่เหรอสวยจังเลย เอาละรู้ได้ไงว่า
ก็ผมถามเขาว่ารีซอร์
อันนี้นี่เป็นตลาดอังคารวันอังคารจะมีคนมาขายของ
อะไรนะพี่
อันนี้ทำไมแต่งตัวแบบนี้ เนี่ย เผ่าลีซอร์อ๋อนี่ก็ใช่เนาะ มาจากอีกที่หนึ่งเห็นไหม ตอนนี้อยู่นี่เหรอ ทุกคนอยู่นี่แต่เป็นอีกเผ่าหนึ่งเผ่าลีซอร์ภาษาไม่เหมือนกันเนาะไม่เหมือนกับไทยใหญ่ อ๋อ จ้า โอเค เออเผ่าลีซอร์นะครับ คุณพี่ก็สัมภาษณ์แน่กับบ่ได้คุณพี่เนี่ย สัมภาษณ์แน่กับบ่ได้
เออก็สัมภาษณ์ไปตีแค่สะกิดนิดเดียว
เขา
สะกิดนิดเดียวเอง
บอกว่า ผมไม่เคยเห็นรีซอร์
เมื่อกี้เขาก็นั่นน่ะสัมภาษณ์เขาบอกเขาจะไม่มาแล้วนั่น
ฮะ
กลุ่มเมื่อกี้เขาบอกเขาจะไม่มาแล้ว
ใคร สาธุนะครับ จำไว้
ฮะ ฮะฮะ
โอเค
ค่ะค่ะตั้งไว้เลยค่ะเดี๋ยว
หวานมากกินก็ได้ ดอกไม้ไปบูชาต่อได้เลยเด้อ
โอ้หมักซิดาหมักซิดา
ฮะ โอ้มังซิดา เออ นี่
ไปสัมภาษณ์
America.
อเมริกา
America. Yeah. We come to
You can holiday.
Yes, but we came here to see him.
Oh yeah, okay, 6 o'clock come.
Say where?
School, school. I don't know name. School.
Here in this town?
Yeah. up there, up there.
And he
I think up there.
Okay.
Yeah.
Okay.
Can come 6 o'clock.
If we find the place, we will be there. If we can find it. Thank you so much.
Yeah, it's okay.
Oh, do you have the video?
ครับ
Yeah, video. See.
Oh, how can I get the?
เพจ
Can I have your WhatsApp so I can see the video?
Yeah, can look.
No, but
บอกเขาไปเพจน่ะ
มาเอากด
how I can find the video?
ให้เขาเนี่ย
WhatsApp
Name
or Facebook?
บ่าวถิน บ่าวถิน
Bauti.
Yeah, บ่าวถิน I don't know English. No,
Okay.
I don't know English, but เอ้ยเฮ็ดให้เขาเขียนให้เขา
Spell it.
ภาษาไทยเดียวดิ
เออภาษาไทยกับเขาก็สิเขียนเบิ้งบอกเองดอก
Thailand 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 Thailand
Okay. Thank you.
Thailand.
Like this?
No, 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 no.
In Facebook or WhatsApp?
เมนูไทยแลนด์
I don't know. It's okay.
อ๋อโอเค
Okay. Thank you. Thank you.
พอดีโทรศัพท์เขาไม่มีภาษาไทย <laughs> ว่าแล้วผมคิดอยู่ <laughs> เมนูไทยแลนด์ no โอ้ยไปเลย ผมไปแบบใหญ่แล้ว นี่นะ คุยรีซอร์นี่ยังไม่ได้เลยคุยกันรีซอร์
โอเคไหมสำหรับ
no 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 no
ทำไมโน
no
อยากเห็น
อันนี้ของหลวงตา อย่าไปจับโอ้ยให้ดู ของหลวงตา
อุ้ยอย่าหยิกได้หยิก
น่าตีไปเนี่ย ที่จริงก็มีเยอะนะเอาไหมถือไปไปแน่
ฮะ
ฮะ
ทำไมโน
ให้เขามาเมื่อกี้เนี่ยเขาหลวงตาเห็นถุงไว้ฝาก
ไอ้น้ำอ้อยก็เอาไปเก็บแล้วไม่ไหวเยอะ
ทำไมโน
ไม่โทรศัพท์เขาไม่มีเมนูภาษาไทย <laughs> โอ้ย เซ็งเซ็งเลยสงสัยผมจะเปลี่ยนชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษหมดแล้ว
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมได้ในทางช่อง YouTube
ครับก็ขออนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมทุกท่านนะครับเป็นสุข นะขอบคุณครับ อันนี้น่าจะคุยกันพอรู้เรื่องอยู่สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้สาวบิ๊กซีนะครับเนี่ย
เธอจะดื่มโค้กไหม ถือเอาทั้งอันนั้นแหละหนัก
ไม่ พี่ก็รู้ว่าผม
โอเค นี่บ่าวทิน เมื่อกี้มันบอกประเทศอะไรนะ เดี๋ยวมันมา
อเมริกาอเมริกา
เดี๋ยวมันมา 6 o'clock
ไม่หรอกอันนี้
อันนี้ว่างเลย
ไม่ หรอกเปิดหมวกเลย
หยิบขวดนมมา
น้ำแก้วไว้หนึ่งขวดเลยนะครับ
เจ้าเอาไปหมดตัวสิมาเอาเทียจัง
เอาผมจำ
น้ำก็แบ่ง
ครับ อ่านเมด FC คุยกัน FC คุยกันนะครับเด้อขออนุโมทนาสาธุครับกับญาติธรรมทุกท่านนะครับเนาะ
คุณหมอนี่ยังไงเอาไปแล้วลืม เอามาดูสิ เอาซะเลยเนี่ย
อะไรอ่ะ
เสียแท้ๆล่ะ
โอ้
เสีย ก็เสียไปใส่แล้ว สาแล้วหลับมาแล้วเหรอ
ผมเอาไปแจกอย่างเดียวแล้ว ไม่มี
น้ำเก็บไว้หนึ่งขวดนะครับเป็นสิริมงคลนะครับ เก็บไว้หนึ่งขวดนะครับ
เลยไม่ได้เลยเนาะ โอ้ย ไม่ขอ
เรามีร่องรอยเนี่ยว่า
พี่ป๊อกอยากได้เสื้อไหมอยากได้เสื้อไหม ขอถวายมา สวยสวย
น้ำแก้ว
เออ สุกเกษมข้าวมันไก่นะครับก็ขออนุโมทนาสาธุ
27นี้เขาจะมีงาน27เนี่ยที่เนี่ย
มีงานอะไรครับ
ที่ตอนนั่นแหละ
อ๋องานเผาที่ซอย
เราไม่อยู่แล้ว
โอเคผมจะกลับมา เพราะมันไม่กี่วันเองวันที่25เลย2วันเองพรุ่งนี้ก็26แล้ว ไปถึงแล้วผมก็กลับมาก็ได้ แต่ผมอยากไปอะไรนี่ที่เขาเลือกคู่กันนะ
อ๋อลานเสากอดหรือเปล่าหรือไง ที่นี่จะมีไอ้ถ้ำผีแมน
จะได้แล้วมา
ตัวน้อยๆนะ
น่ารักจังเลย โอ้ย เฮ้ยนี่
ไม่ได้ท้องเสีย
ทำไมจะท้องเสียเด็กกินส้มก็ยิ่งผิวดีไม่ค่อย ยังลูกแสดงว่าไม่เคยให้ส้มลูกกินเลย
ตัวเล็กอยู่เลย
ผิวดีไม่เป็นแผลเป็น
กี่เดือนแล้ว
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตหยิบเลยนะ ขออนุญาตหยิบขึ้นรถนะ ฉันบอกได้แต่ฉันไม่หยิบ
เดือนกว่าหนูไม่ให้ลูกกินแล้วนะ
สาธุนะครับวางได้เลยนะครับเนาะที่ถวายได้วางได้เลย
ที่ลงที่ไหนครับ เด็กๆยังเยอะ ว่าลงที่ไหนนะครับ จะได้เข้าไปดูเนี่ย
สาธุ
มาร้านใหม่ค่ะเข้าให้หน่อย ชุดนี้ไปซื้อที่ไหนคะ
อ๋อ ตัดเอาค่ะ
น้ำวางเลยนะครับ
ไปเราตังแล้วคุณเอาค่ะแล้ว
ตายแล้ว
อยู่โรงพยาบาลหมดเลย โอเค
กินว่าประคามอ่ะก็กินที่แจกได้ไหม
แจกรถมาคำแต่ว่าอันนั้นน่ะอยากได้อยู่ข้างล่างนะ
อ๋อ เดี๋ยวเอาไปบ้านให้
เก็บไว้เลย เอาไปแจก ที่จริง
ว่างไหน
ที่
ไม่กวาดอะไรที่จะถูกกวาดต้นหน้าก็จะก้อนที่ไม่กวาด ที่ไม่ทุกอย่างได้ จับไว้เลย ได้ครับ
โอ้หลาย
เขาอยู่แนวนี้มึงไปอยู่แนวไหน
อันนี้ก็อยู่ด้านหน้าพอดี แล้วผมน่าจะถึงแล้ว
ได้ไม่เป็นไร
เขาใส่อยู่ที่แทนที่เปิด
น่ารักจังเลยอันนี้ถวายไหมครับเลย ขอให้เดี๋ยวท่านมา อันนี้ถวายไหมผ้าถวายเนาะจ้า ถ้าไม่ถวายบอกนะครับ
เดี๋ยวพี่ถ่ายให้เราไหม
อย่าถือเงินไว้ในมือเนาะเงินใส่กระเป๋ากางเกงไว้นะครับเนาะแต่ตาท่านไม่รับปัจจัย
เจ้าของ